ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของสมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโณ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช หนึ่งในพระมหาเถระผู้อยากเห็นพระพุทธศาสนามั่นคงอยู่บนผืนแผ่นดินไทย พร้อมทั้งแผ่ไพศาลออกไปเอื้อประโยชน์ให้กับชาวโลก ดังนั้นการสร้างวัดไทยในต่างแดนจึงเป็นเป้าหมายหลักสำคัญในการเป็นศูนย์รวม อีกทั้งเป็นที่พึ่งพิงให้กับพระสงฆ์ที่อยู่ในต่างแดน ดังนั้นเมื่อเจ้าประคุณสมเด็จเดินทางไปณประเทศต่างๆ จึงเกิดอยากสร้างวัดไทยขึ้นเพื่อเป็นการสร้างศรัทธาและเป็นศูนย์รวมให้กับพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างประเทศ โดยที่พระสงฆ์ใช้เงินไทยน้อยที่สุด ที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเชื่อว่าเมื่อเจ้าของผู้สร้างเกิดความรักความผูกพันในสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาย่อมทำให้วัดไทยมีความมั่นคง และได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี และนี่คือสิ่งที่สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโณได้วางไว้เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างวัดสำหรับพระธรรมทูตที่เดินทางไปยังต่างประเทศว่า
พระสงฆ์ไปปฏิบัติงานประเทศใดต้องใช้เงินของประเทศนั้นสร้างวัด เพราะถ้าจะเอาเงินบาทไทยไปสร้างวัดในต่างประเทศ เราจะต้องเอาเงินบาทออกนอกประเทศเท่าไหร่ จึงจะสร้างวัดได้วัดหนึ่ง ค่าเงินบาทกับเงินต่างประเทศแตกต่างกันมาก พระสงฆ์ที่ไปอยู่ต่างประเทศจึงต้องเก่งและมีความอดทนสูง
ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2515 เจ้าคุณสมเด็จได้เดินทางไปสังเกตการพระพุทธศาสนายังมหาวิทยาลัยต่างๆ ในสหรัฐอเมริกา และมองเห็นแนวทางในการเผยแผ่ศาสนา จึงเริ่มวางรากฐาน โดยอาศัยชาวไทย พร้อมด้วยนักศึกษาในสหรัฐสร้างวัดไทยขึ้นที่นี่ นับเป็นความสำเร็จในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังต่างประเทศและทั่วโลก จนกระทั่งทำให้ศาสนาพุทธเบ่งบานในโลกตะวันตกอย่างแข็งแกร่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญที่สมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโณ ผู้จุดประกายให้เกิดความคิดในการให้พระธรรมทูตทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาไปทั่วโลกพร้อมๆกับการเริ่มสร้างวัดไทยในต่างแดน